สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนมากๆเลยนะคะ เอ๊ะ สวัสดีมากๆเป็นยังไงนะคะ ระหว่างรอนะ ระหว่างรอนักเรียนนะคะ รอหลายๆท่านเข้ามานะคะ โอเค วันนี้นะคะ เป็นธีมของยังคงเป็นธีมของหน้าหนาวอยู่นะคะ ช่วงไลฟ์เดือนนี้นะคะ จะเห็นว่าอ้อมจะเป็นโทนคริสต์มาสเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความสดใสเนาะ ความกระฉับกระเฉงนะคะ จะส่งท้ายปีกันแล้วนะ เราจะได้เรียนกันแบบกระฉับกระเฉง แล้วก็เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่จะสอนนักเรียนนะคะ ในคอร์สแบบเต็มที่เลยนะคะ จะมีสอนไลฟ์สดด้วยนะคะ อาจจะมีสอนทำ Q&A ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้เนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ พอมีเวลานะ ก็เข้ามาเรียนกันได้แบบสดๆเลยนะคะ เราจะได้อัปเดตความรู้ไปด้วยกันนะคะ อยากสอนแล้วค่ะ อยากสอน เพราะว่าเดือนนี้คือคิวที่ผ่านมานะคะ มีสอนค่อนข้างแน่นมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปเจอกับนักเรียนในคอร์สนะคะ แต่ก็ไปเจอนะ ไม่ใช่ไม่เจอนะ ก็ยังเจออยู่นะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ พอจะมีเวลาอยากจะมาอัปเดต แล้วก็พูดคุยกันนิดนึงว่าปีนี้แล้วเราจะวางแผนไปปีต่อไปยังไงนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะอัปเดตความรู้ด้านไหนเนาะ มีคำถามอะไรนะคะ ท้อใจจังเลยนะคะ ไปต่อไม่ไหวอะไรพวกนี้นะ เราจะได้มาคุยกันนะคะ จริงๆอยากจะคุยกับนักเรียนเพราะว่าบางท่านถามมานะคะ บางทีมันหลุดโฟกัสเนาะ ลงเรียนคอร์สของอ้อมแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่เรียนคอร์สของอ้อมเขาไม่ได้เรียนคอร์สของอ้อมแค่คนเดียวไง เขาเรียนคอร์สของอ้อมแล้วก็ยังจะมีคนอื่นอีกนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะของการเรียนออนไลน์นะ เราสนใจเรื่องไหนเราก็อยากเข้าไปเรียนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอเรียนหลายๆคอร์สหลายๆที่เข้าไปนะคะ เริ่มแบบว่าเริ่มสับสนแล้ว เริ่มแบบเอ้ยทำยังไงดีอะ คุณครูคนนี้บอกว่าอย่างนี้ คุณครูคนนี้บอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าคือคอร์สของอ้อมข้อดีก็คือเราสามารถถามตอบกันได้ตลอดเวลานะคะ สามารถพิมพ์ inbox มาถามได้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ข้อดีอันนี้ก็คืออ้อมจะช่วยค่อยๆแบบว่าปรับโฟกัสเข้ามาเนาะ ให้เรากลับมาที่โฟกัสหลักนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนเนาะ บางทีมันหลงทางนะคะ หลงทางก็คืออยากทำหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอันไหนดีนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันหลงทางไปนะคะ หลงทางมันไม่ได้ผิดนะ มันก็แค่เราได้ลองอะไรใหม่ๆนะคะ แต่บางทีถ้าเกิดว่า มันโฟกัสนะคะ ไม่ตรงกับสิ่งที่เราถนัดนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้เลย อ้อมก็จะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะทำคอร์ส ทำอีบุ๊ก ลงคอนเทนต์นะคะ ให้เริ่มนะคะ ทำสิ่งที่ตัวเองทำได้เลยก่อนนะคะ อย่าเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลหาความรู้มาก่อนนะคะ คือบางทีมันหนักเกินไปสำหรับมือใหม่ เพราะทำออนไลน์มันไม่ได้ง่ายๆไง เริ่มมันยากนะคะ แต่พอมันไปได้แล้วมันก็จะไปบืดไปได้เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ จะเป็นไลฟ์สดนะ เราจะได้มาคุยกันนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงกลางคืนนะ อาจจะเป็นช่วงแบบกลางวันแบบนี้นะคะ ถ้าท่านไหนไม่ติดงานนะคะ ก็มาคุยกันในไลฟ์สดได้นะคะ หรือว่าท่านไหนติดงานเนาะมาดูย้อนหลังแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามก็สามารถมาพิมพ์คำถามถามได้ เช่นเดียวกันกับไลฟ์นี้นะคะอ่ะมาทักทายกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เช็คให้อ้อมนิดนึงว่า ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ คลิปที่แล้วสอนเรื่องการทำวิดีโอแบบ Premiere ไว้แล้วเนาะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ Canva แล้วนะคะ เพราะว่า Canva มันมีอัปเดตนะคะ ตัวใหม่ขึ้นมาอ้อมก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ามีนักเรียนถามมาเยอะละในการสอนด้วยนะคะ ทั้งในคอร์สแล้วก็ถาม inbox มานะคะ แฟนเพจถามมาด้วยนะคะว่าคือเขาว่าคือก่อนที่จะมาเรียนกับอ้อมเนาะมันมีไฟล์ที่เขาทำไว้เป็นไฟล์ PDF อยู่แล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยไอตัว PDF ตัวนั้นนะคะอยากให้มันสวยๆนะคะ อยากเอามาปรับแต่งในตัวของ Canva ได้ทำยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะอ้อมจะเอามาช่วยเลยนะคะ ก็คือจะใช้ Canva นะคะ เอาเข้ามาช่วย แล้วก็แนะนำว่าให้ทำนะคะบนคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าอ้อมไม่แน่ใจอ้อมยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูนะว่าในส่วนของโทรศัพท์มันอัปโหลดตัวนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ในคอมพิวเตอร์ทำได้แน่นอนนะคะ คราวนี้นะคะมาช่วยนะสำหรับท่านไหนก็ตามนะคะ ที่นะคะมีโปรแกรม PDF อยู่แล้วนะคะ อยากมาทำให้สวย อยากมาปรับนู่นปรับนี่นะคะแทรกนู่น insert นู่น insert นี่หรือลบหน้านู่นหน้านี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมที่เป็น Adobe PDF เนาะที่มันต้องเสียเงินนะคะ ในการปรับแก้ไขนะ เพราะว่าเวลาเราปรับแก้ไขสมมุติว่าทำมาจากไฟล์ Word ก็ตามนะคะ เวลาปรับแก้ไขจากไฟล์ Word เนี่ยบางทีนะคะ มันก็เขาเรียกอะไรนะคะ มันก็ไม่สวย เอาง่ายๆ มันก็ไม่ได้สวย มันไม่ได้มีฟังก์ชัน มีเครื่องมือนะคะ มาช่วย support เราได้เยอะนะคะ เหมือนไอตัว Canva นั่นเองนะคะ หลายคนนะคะถามมานะคะว่าตัววิดีโอนะคะที่อ้อมอัดนะคะ ใช้ตัวอะไรอัดนะคะ ตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้นะคะใช้ตัวของ iPhone นะคะ iPhone 7 Plus นะคะในการอัดนะรุ่นเก่านะคะ แล้วก็พอดีอ้อม จัดไฟเอานะคะ จัดไฟแล้วก็พยายามหันหน้านะคะ เข้าหาแสงให้มันสว่างนะคะ เอามาช่วยด้วยนะคะ แสงเป็นแสงธรรมชาตินะแล้วไฟที่เราจัดนะคะ อ้อมจะจัดไฟออกสีโทนอมเหลืองส้มนะคะเนี่ยมันก็เลยจะได้แบบว่า feel บรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้นะคะ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนาะเพราะว่าอ้อมบอกแล้วว่าหลาย ๆ ท่านบอกมาว่า ก่อนที่จะสอนได้ก่อนที่จะอัดวิดีโอสอนได้ก่อนที่จะทำคอนเทนต์ได้นะคะ ต้องมีอะไรบ้างนะคะ อ้อมก็มีแค่นี้เลยนะคะ อ้อมยังไม่ได้ซื้อกล้องนะ อย่างที่บอกว่าถ้าซื้อกล้องนะคะ เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วก็จะทำให้ดูเลยเนาะเอาล่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหานะคะ เตรียมไฟล์ PDF ไว้นะคะ อ้อมลอง test แล้วนะคะ ทั้งไฟล์ PDF นะคะ ที่เราเซฟมาจากตัว Word ตัว Excel ตัว PowerPoint นะคะ แล้วก็ตัวของ PDF นะคะ ที่ทำมาจาก Canva เองนะคะ โดยตรงนะคะ ก็สามารถนะคะอัปโหลดขึ้นมาแก้ไขในตัวโปรแกรมของ Canva ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะฟังก์ชันที่จะสอนนะคะ ก็คือฟังก์ชันการแก้ไข PDF นะคะ เราใช้ PDF ใน Canva ในการแก้ไขได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งนะคะ ในตัวของ Adobe PDF ที่มันเสียเงินแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเปลี่ยน PDF ธรรมดาให้เป็น PDF แบบสวยๆด้วยได้ด้วย Canva นะคะทำได้ด้วย Canva แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกแล้วเนอะว่าเราจะมาทำตัวของ PDF กันนะคะ PDF ที่ทุกท่านนะคะมีใช้งานกันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะทำมาจาก Word Excel นะคะต่างๆนะคะ ใดๆก็ตามเนาะแล้วเราเซฟเป็น PDF นะคะ ทีนี้ได้โจทย์มานะคะว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะมีเล่ม e-book อยู่แล้ว หรือเล่มเอกสารประกอบการสอนนะคะ ตัวคอร์ส syllabus นะคะ ประมวลการสอนต่างๆนะคะ เป็น PDF ใช่ไหมคะ แล้วอยากจะมาปรับแต่งให้มันสวยงาม insert รูปนู่นนี่นั่นนะคะ หรือปรับแต่งหน้านะคะ ลบหน้านู้นออกเอาหน้านี้เข้าแทนนะคะทำได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ Canva นะคะ เนรมิตมาให้แล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยอ้อมยังไม่สอนเพราะว่ามันเป็น beta นะคะ พอมันเป็น beta ปุ๊บนะคะ อ้อมกลัวว่าเวลาอัปโหลดขึ้นไปนะคะ เกิดว่ามันไม่ดีนะคะ Canva จะเอาฟังก์ชันนั้นออกนะคะ ตอนนี้นะคะหายจาก beta แล้วเราสามารถมาทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังนะคะ มีนิดหน่อยนะ ก็คือในส่วนของการอัปโหลดนะคะ ตัวฟอนต์แต่ก่อนเนี้ยฟอนต์ภาษาไทยเพี้ยนมากเลยนะ แต่ตอนนี้ฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ใช้งานได้แล้ว แต่ นะคะ ถ้าเป็นอักษรอย่างเช่น ค้ำประกันอย่างนี้นะคะค้ำสระอำแล้วไม่โทใช่ไหมคะ มันก็จะเพี้ยนดีดตรงสระอำไม่โทนะคะ หรือไม้หันอากาศไม้เอกไม้โทใส่วรรณยุกต์ด้านบนนะคะ มันจะเพี้ยนนิดหน่อยนะคะ เราต้องมานั่ง recheck นะคะ เราก็มาปรับแก้ แต่ถ้าคำไหนที่เป็นประโยคทั่วไปธรรมดานะคะ ไม่มีเขาเรียกอะไรคะ สระซ้อนวรรณยุกต์นะคะ อันนั้นจะไม่ค่อยเพี้ยนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เพี้ยนเลยเนาะ สามารถเอามาปรับใช้กันได้เลยนะคะมาดูนะคะ เราจะเริ่มทำกันแล้วนะ วิธีการนะคะ เริ่มนะคะ คลิกคำว่า create a design นะคะ ก่อนอื่นเลย ล็อกอินก่อนนะคะ แบบฟรีก็ใช้ได้นะคะ แบบเสียเงินยิ่งใช้ได้ใหญ่เลยนะ ท่านไหนใช้แบบฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขตัว PDF ได้เช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นคลิกคำว่า create a design นะคะ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆท่านถ้าใช้ Canva บ่อยๆ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะ ปุ่มตัว up import PDF ตัวนี้นะคะ มันขึ้นเป็นว่า beta อยู่เนาะ แต่วันนี้นะคะ มันไม่ขึ้นแล้วเนาะ เราสามารถอัปโหลดนะคะ ตัวไฟล์ PDF ที่อยู่ในเครื่องเราขึ้นไปได้เลย คลิกคำว่า import PDF ได้เลยค่ะ พอคลิกคำว่า import นะคะ เราก็มาเลือกไฟล์ PDF จากเครื่องของเรานะคะ คราวนี้เดี๋ยวอ้อมจะมีนะคะ อ้อมทำจากตัว Microsoft Word นะคะ เราก็เซฟเป็น PDF นะคะ ไฟล์นี้นะ อ้อมคลิกคำว่า Open ได้เลยค่ะ พอคลิก Open เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไฟล์ของเราก็จะมาขึ้นที่งานนำเสนอของเราเนี่ยลองมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพออัปโหลดเสร็จนะคะ เรามาเปิดตัวไฟล์ตัวนี้ดูกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจิ้มที่ตัวไฟล์ที่เราเปิดนะ เนื่องจากว่าไฟล์นี้นะคะ มีแค่2แผ่นนะ เป็นหน้า1กับหน้า2นะคะ ถ้ามีหลายๆแผ่นนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเวลาเปิดนะคะ มุมมองแบบเต็มนะคะนี่ เบอร์2แบบนี้นะ แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดมุมมองแบบเต็มนะเนี่ยเห็นไหมคะ แต่ละหน้าเนี่ยมันสามารถสลับไปมาได้ เห็นไหมข้อดีของมันนะคะ คือถ้าเกิดว่าทำใน Word ใช่ไหมคะเวลาเราเซฟมาเราจะมาสลับหน้านู้นหน้านี้มันก็ลำบากใช่ไหมคะทำในตัวของ Excel ยิ่งยากใหญ่เลยนะคะนี่ตัวนี้นะคะมันมองประหนึ่งว่าไฟล์ตัวนี้นะคะ เป็นไฟล์ที่ทำขึ้นมาจาก Canva เลยนะคะ สลับที่สลับไปมานะคะ หรือบวกแผ่นเพิ่มเนี่ย add แผ่นเพิ่มแบบนี้ก็ได้ หรือ add แผ่นเพิ่มด้านหลังก็ได้นะคะ ไม่เอานะคะก็สามารถนะคะ delete page ออกได้ จะ delete page ที่เราอัปโหลดขึ้นมาก็ได้ เหมือนกับว่าเราต้องการไฟล์แค่แผ่นเดียวแบบนี้นะคะ แผ่นอื่นเรา delete ทิ้งนะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะโอ้แบบนี้ก็ได้หรอนะคะ มันเปลี่ยน PDF ของเรานะคะ จากในเครื่องของเราเนี่ยตัวนี้นะ เนี่ยกลายมาเป็นไฟล์ที่ทำมาจาก Canva เลยนะคะ เหมือนเราทำ PDF มาจาก Canva ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะคะสำหรับนะคะ นักเรียนของอ้อมนะท่านไหนนะคะ ที่มีเอกสารประกอบการสอนนะคะ หรือมีไฟล์ e-book เนอะอยากจะเอาเข้ามาทำนะคะ ในส่วนของ Canva นะคะนี่ เห็นไหมคะ ตัวสีตัวอะไรอย่างเงี้ยมันมาตรงเลยนะคะนี่ แล้วก็ double click เข้าไปนะคะนี่หัวข้อภาษาไทย มันจะมาอยู่ในแพลตฟอร์มนะคะของ Canva เลย ซึ่งอันนี้นะคะ อ้อมคิดว่ามันเป็นข้อดีมากๆนะคะอ่ะ ไฮไลท์ถ้าตัวฟอนต์นะคะ ในส่วนของ Canva มีนะคะ มันก็จะไม่เพี้ยนนะคะ อ้อมเนื่องจากว่าอ้อมเอาภาษาไทยมาเป็นตัวไทยสารบัญนะคะ ใน Canva มันมีไทยสารบัญเนาะเวลาเอามาเปลี่ยนนะคะ มันก็ไม่เพี้ยน หรืออ้อมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ฟอนต์ที่มันมีนะคะ สามารถเอามาใช้ได้เลย ตัวนี้ฟอนต์จากเครื่องอ้อมเป็น IBM เนาะขึ้นมาใน Canva มันมี IBM อยู่แล้วเห็นไหมคะ เราก็สามารถปรับแต่ง double click นะคะ ลบก็ได้แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ลบนะคะ เราไฮไลท์เปลี่ยนสีก็ได้ นี่ นะ เอาตัวหนาตัวเอียงได้หมดเห็นไหมคะ คือมันมองว่าเนี่ยคือ this is a Canva เลยนะคะ มันคือ Canva ได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็ตัวรูปภาพนะคะเนี่ยรูปภาพอ่ะอ้อม delete รูปเก่าออกเห็นไหมคะ เวลาเราเซฟ อันนี้อ้อมเซฟมาจากไฟล์ Word เนาะ เราก็เป็นรูปภาพของเรานะคะ แปะเข้าไปในไฟล์ Word ใช่ไหมคะ นี่ตัวนี้นะให้ดูอีกทีนะ คราวนี้นะคะ เราก็ delete รูปภาพออกตาดึง เห็นไหม ท้องฟ้าทะเลท้องฟ้าภูเขาก้อนเมฆมาเมื่อไหร่แสดงว่าเราสามารถไปที่คำว่า photo ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถนะคะเลือกรูปที่อยู่ใน photo นะคะ มาวางแทนที่ได้เลย อ้อมขออนุญาตเลือกรูปมาวางแทนนะนี่ นี่ แล้วก็ double click ที่รูปนะคะนี่ย่อขยายได้แบบนี้ ไหมคะ นอกจากย่อขยายได้นะคะทำใน Word ทำได้แบบนี้ไหมยากนะคะมันจะเด้งไปเด้งมานะคะสามารถ edit image ได้นะคะเพิ่มความสว่างได้ เห็นไหมคะ ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะคะปรับรูปให้สว่างขึ้นให้ดูอบอุ่นนะคะเนี่ยได้หมด เห็นไหม มันสามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันนะคะของ Canva ได้เลยเนาะในตัวนี้นะคะนี่แล้วก็ตัวอักษรไม่ต้องพูดถึงเนาะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้หมดนะคะจัดนะคะระยะห่างนี่ให้มันห่างขึ้นก็ได้ระยะห่างจากบรรทัดให้ห่างมากขึ้นก็ได้ เนาะแบบนี้นะคะนี่ หน้า1หน้า2นะคะแถมไหมนะคะตัวหน้านะคะเลขหน้ามันก็ตามติดมาด้วยเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเราทำใน Word เนาะเราวาง ก็แนะนำเนาะถ้าใครจะทำตัวของหนังสือใช่ไหมคะเราทำใน Word มันมี insert ตัวเลขหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ใส่เลขหน้าใน Word เพราะว่าตอนนี้ใน Canva มัน insert เลขหน้าไม่ได้นะคะเราก็ insert เลขหน้ามาจากใน Word นะคะหลังจากนั้นนะคะมาอยู่ใน Canva เดี๋ยวเราค่อยปรับนะคะปรับสีปรับรูปแบบอะไรแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้อง insert เลขหน้าใหม่นะคะแล้วนะคะในตัวของ Canva เนี่ยตัวฟอนต์ตัวอะไรพวกนี้นะคะมันสามารถปรับได้หมดนะคะนอกจากปรับได้แล้วนะมันยังทำอย่างอื่นได้อีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเลื่อนลงมา อันนี้ปรับเนาะแล้วคราวนี้อ้อมจะเพิ่มนะคะรูปนะเดี๋ยวอ้อมไปที่ element นะคะจะใส่รูปเพิ่มขึ้นไปนะ ใส่รูปกราฟิกก่อนนะคะอ่ะเป็นรูปนี้จิ้มนะ อยากจะตกแต่งไงคะนี่แบบนี้ อยากจะใส่รูปกราฟิกตกแต่งเข้าไปอ้อมจิ้มเพิ่มเข้าไปนะคะอยากจะใส่ตัวเขาเรียกว่าตัวชาร์ตนะนี่ตัวชาร์ตโดนัทนี่ใส่เพิ่มเข้ามาได้หรือนะคะตัวเฟรม ตัวนี้อยากจะใส่รูปภาพนะคะไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นรูปภาพประกอบ ก็ในกรณีเราทำด้วย Word ใช่ไหมมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเวลาเราจะวางปุ๊บนะคะเราจะเอารูปมาใส่เนาะใน Word มันก็ค่อนข้างยากนะคะแล้วก็เราบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะคะออมก็แนะนำเลยว่า ในส่วนของ Word นะคะพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์หัวข้อไว้อย่างเดียวนะแล้วค่อยมาปรับแต่งให้มันสวยนะคะสิ่งที่ทำใน Word นะพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์หัวข้อไว้นะคะว่าหน้าไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะแล้วก็เลขหน้าตรงนี้นะคะทำใน Word นะคะเสร็จเรียบร้อยค่อยมาตกแต่งใน Canva แบบนี้เห็นไหม นี่ค่อยมาปรับเพิ่มรูปมาแต่งรูปใน Canva แบบนี้จะใช้รูปอะไรใส่รูปมงรูปใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาทำได้ใน Canva นะคะตัวนี้นะ นี่อันนี้คือรายละเอียดนะในส่วนของ Canva ที่มันสามารถทำได้นะคะเมนูด้านซ้ายมือทั้งหมดนะคะเนี่ย ตรงเนี้ยทั้งหมด เราสามารถนะคะใช้งานได้เลยกับตัว PDF ที่เราอัปโหลดให้นะคะ อัปโหลดขึ้นไป คราวนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าPDF ที่เราอัปโหลดขึ้นมานะ มันสามารถมาปรับแก้ไขได้ด้วยนะคะ แต่มันจะมีนะคะบางคำที่มันเพี้ยน อันนี้เนื่องจากว่าอ้อมไม่ได้ insert คำพวกนั้นไปนะ คำที่มันจะมีปัญหานะคะเนี่ยเดี๋ยวอ้อมพิมพ์ให้ดูนะ เช่นคำว่าค้ำค้ำอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค้ำ กั้นเนี่ยแบบนี้นะคะคำแบบนี้นะแบบนี้ ไหมคะนี่คำพวกนี้นะคะ ก็คือมันเป็นคำที่มีสระนะคะ แล้วก็วรรณยุกต์ด้วยเห็นไหมคะ พอมันอยู่ในตัวของ Word นะคะ แล้วเปลี่ยนนะคะมาอัปโหลดขึ้นในตัวของ Canva นะคะ ตรงนี้มันจะเพี้ยนนะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ มันจะแบบเพี้ยนเพี้ยนคำนิดนึงนะ ก็คือสระเนี่ยมันจะเพี้ยนอยู่ไม่ตรงที่นะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะ แล้วก็ลองมาปรับแก้นะคะ ในส่วนของ Canva นะ ถ้าเป็นคำพวกนี้นะ แต่ถ้าเป็นคำทั่วไปนะคะ พื้นฐานทั่วไปเนี่ยสามารถนะคะอัปโหลดขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ตัวภาษาอังกฤษไม่ต้องห่วงนะคะ ภาษาอังกฤษใช้ได้เลยอยู่แล้วเนาะไม่มีผิดเพี้ยนนะคะแล้วนะคะ รูปแบบนะคะจากตัว PDF เป็นยังไงนะคะ ขึ้นมาในตัวของ Canva นะคะ เป็นอย่างนั้นตามเลยนะ ไม่มีวางแล้วเด้งวางแล้วเพี้ยนนะคะ สังเกตว่าเวลาเราจะ edit นะคะ ในตัวของ Adobe PDF เองหรือนะคะ เวลาเราแปลง PDF ในตัวของ Google Document ใช่ไหม มันเพี้ยนค่ะ เวลาแปลงแล้วมันเพี้ยนเนอะไอ้คำพวกนี้บางทีมันเด้งไม่ตรงแบบนี้นะคะเนี่ยหัวข้อเนี่ยมันไม่ได้ตรงมันอาจจะเพี้ยนไปซ้ายเพี้ยนไปขวานะคะ ตัวหนังสือไปอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยแต่ในตัวของ Canva เขาแก้ไขปัญหาพวกนี้มาหมดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเพิ่มหน้าใช่ไหมคะ สมมติทำมาแค่นี้อยากจะเพิ่มหน้า add เพิ่มเพจเข้าไปแล้วไปที่ template เนาะอยากจะใช้ template สวยๆของเขานะคะ เราก็จิ้มไปที่ template แล้วก็เลือกวาง template ต่อได้เลยแบบนี้นะคะนี่เราก็สามารถทำงานต่อเนื่องไปได้เลยนะคะ หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 แบบนี้แล้วก็สามารถนะคะ พอเราทำแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลด เป็น PDF อีกรอบหนึ่งออกมาได้ เท่ากับว่าเรานะคะเอา PDF ปรับแต่งตัวเก่านะคะ สามารถนะคะมาปรับแต่งนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ ให้มันใช้รูปภาพใช้รูปภาพใช้ไอคอน ใช้กราฟิกต่างๆ เพิ่มได้เยอะๆ ปรับแต่งสีได้ง่ายๆนะคะ ลากวางลากวางได้เลยเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะคะทำเป็นเอกสารนำเสนอต่อไปนะคะ หรือ เวลาเป็น PDF นะคะ มันก็เปิดได้หน้ายาวๆ ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยพอมันทำอยู่ใน Canva ใช่ไหมคะ เราสามารถนะคะจะแชร์นะคะเนี่ยแชร์แบบว่าแชร์ link to view นะ copy link แบบนี้อ้อมเปิดอีกแถบนะ เมื่อกี้ copy link มาใช่ไหมคะอ้อมก็เพจวางเลย มาแล้วนะคะนี่ อันนี้คือไฟล์ PDF ของเราเห็นไหมคะเนี่ย เราสามารถ next แบบนี้ได้ และที่สำคัญนะมันทำเป็นแอนิเมชันได้ด้วยนะ เปลี่ยน PDF ปกตินะคะ ให้เป็น PDF Animation โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูนะ สมมุติภาพแรกนะคะนี่ อ้อมจะใส่ Animate ให้มันนะนี่ โอเค โอเคแบบนี้นะ กดขยายดูนะคะนี่แบบนี้เห็นไหม นี่มันก็จะเป็น Animate แบบนี้ นะ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะ นี่ตัวนี้นะคะนอกจากทำ Animate แล้วนะคะ ขออนุญาตปิดนะ ดาวน์โหลดนะคะเป็น PDF ได้นะคะ เปลี่ยน PDF เป็นไฟล์วิดีโอได้ด้วย เอาสิ เอากับเขาสิ เห็นไหมคะ เนี่ยตัวนี้นะคะ ประโยชน์ของมันค่อนข้างเยอะมากนะคะ พอมีตัวอัปโหลดสามารถอัปโหลด PDF เข้าไปนะคะ เราก็สามารถที่จะแปลงร่างนะคะ ตัว Canva ธรรมดาตัวไม่ใช่สิตัว PDF ธรรมดาของเรานะคะ ให้มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้สวยงามเพิ่มมากขึ้น ประเด็นหลักเลยนะคะก็คือช่วยให้มันสามารถทำสื่อนะคะ สื่อข้อความสื่อข้อมูลนะคะ มีรูปภาพเพิ่มความน่าสนใจให้มันเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะเนี่ย แบบนี้นะ เพิ่มความน่าสนใจใน PDF ธรรมดา PDF ที่เป็นคู่มือการสอน PDF เอกสารปกติ PDF คู่มือของเราปกตินะคะ เวลาเราปรับแก้ไขใน Word แล้วมันเด้งไปเด้งมานะคะ ลองมาปรับใช้ในตัวของ Canva ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ท่านไหนที่มีไฟล์นะคะ อยู่ใน Word อยู่แล้วนะคะ อยากจะปรับแก้ไขให้มันสวยๆนะคะอยากใช้ฟังก์ชันได้เยอะๆ อยากมีรูปกราฟิกฟรีเยอะๆนะคะ เพราะว่าใน Word นะคะ เวลาเรา insert พวกนี้เราก็ต้อง search หามาจาก Google เนาะ แต่ตัวของ Canva เนี่ยมันมีให้เลยนะคะ ตรง Element ตัวนี้นะคะนี่ นอกจากมีเฟรมนะคะ สวยๆ ให้เราใส่รูปแล้วนะคะ ตรงกราฟิกตัวนี้นะคะเนี่ยมันก็จะมีรูปเยอะแยะมากมายเลยกาดงกาเดียนนะคะ มีหมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือเราสามารถใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ เราก็พยายามเลือกนะคะ รูปนะคะที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะคะ เอาไปปรับใช้กับตัว PDF ของทุกท่านนะคะ พอได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิกดาวน์โหลดนะ แล้วเลือกคำว่า PDF print นะคะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณทุกคนนะคะก็จะได้ PDF นะคะ ในเวอร์ชันใหม่ที่สวยขึ้น เอามั่นใจนะว่ามันจะสวยขึ้นทุกท่านเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะลองเปิดดูว่ามันเหมือนกับตัว PDF ปกติของเราหรือเปล่านะคะ เห็นไหมอันนี้เปิดแบบ PDF แล้วนะนี่หน้าหนึ่งนะคะนี่ ฟอนต์เฟิร์นไม่เพี้ยนเลยเห็นไหมคะเนี่ยฟอนต์ที่เราทำนะคะรูปภาพใหม่ของเราเนี่ย มีกราฟิกวางด้วยนะคะนี่มีรูปนะคะในเครื่องคอมพิวเตอร์นะแล้วก็แทรกนะคะรูปภาพใหม่เข้าไปได้ด้วยหัวข้อใหม่เข้าไปได้ด้วยก็คือเป็นการทำ PDF ของเรานะคะให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะคะข้อดีของมันเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะ Create a Design แล้วเลือก Import PDF นะคะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะอ้อมคิดว่าอันนี้นะคะเป็นฟังก์ชันที่มาเป็นพระเอกและอีกอันนึงนะในตัวของ Canva นะคะที่ควรเอาไปใช้นะคะถ้าติดปัญหานะคะลองทำแล้วติดปัญหาทางด้านไหนนะคะลองถามอ้อมนะคะมาในคอมเมนต์นะคะในตัวของวิดีโอการสอนตัวนี้ได้เลยนะถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์เช่นเดิมค่ะไปลองใช้กันได้เลยนะจ๊ะ
เป็นไงคะเปลี่ยน PDF นะคะธรรมดาธรรมดานะคะใส่รูปภาพใส่ไอคอนนะคะหรือว่าจัดวางใหม่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำได้ด้วยแบบฟรีนะคะฟรีด้วย Canva ด้วยนะคะสามารถทำได้ง่ายด้วยนะคะไม่ยุ่งยากซับซ้อนเพราะว่าอ้อมนะคะแค่ปรับรูปแบบนิดๆหน่อยๆนะคะในตัว Adobe PDF นะคะเวลาที่จะแก้ไขเนาะมันก็แบบว่ารู้สึกว่าโอ้มันยากจังเลยเพราะว่าเมนูมันค่อนข้างยากซับซ้อนนะคะอ้อมก็เลยมาใช้ในตัวของ Canva แทนละตอนนี้นะคะถ้า ลองทำแล้วนะคะง่ายมีประโยชน์นะคะเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ทุกท่านขาถ้าเห็นว่าตัวคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะสามารถให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้นะคะสามารถบอกต่อได้นะคะยินดีเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสามารถกดไลค์นะคะหรือว่าคอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่าโอเคลองทำแล้วทำได้นะคะหรือนะคะวันนี้นะคะถ้าได้ประโยชน์อะไรนะคะหรือมีอะไรสอบถามนะคะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะสามารถกดไลค์นะคะแล้วก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะคะยินดีค่ะช่วยกันแชร์นะแล้วก็จะได้ช่วยแบบว่า ให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาหาความรู้นะคะอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะพิมพ์มาสอบถามได้หรือคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะข้างใต้นี้แล้วก็ นักเรียนอย่าลืมนะคะนักเรียน3คอร์สออนไลน์เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดในคอร์สนะคะวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ปิดแล้วนะ